มาเด้อค่ะเพื่อนๆมีค่ะมีตำคอราบีค่ะมื้อนี้ทดแทนมะละกอ ลูกนี้ค่ะทดแทนมะละกอกินดิบเลยนะคะ มันแก้วสะเพราเด้อพี่น้องต้องซื้อแล้วคือกันเลย รสชาติ รสชาติมันแก้วแต่เผาจังไหนยังสั่นค่ะทุกคนแซ่บ พี่บัวกะมาตำมื้อ สิ่งที่พิเศษก็คือแม่นจิ้งหรีด อืมคนตู้ เหลือสองกิโลพุ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปบ้านกลับมาจังค่อยสิ ไปหาแนวมา เพาะใหม่จิ้งหรีด อืม ปลาแดก ปลาแดกเปิดให้ไหม เปิดให้ไหมเด้อค่ะมันนี่ อืม อืม มาเด้อค่ะทุกคน บ่มีผักดอกค่ะ เอาจิ้งหรีดเป็นผัก อืม เลี้ยงเอง เลี้ยงเองกินเอง สุดยอด โอ้ย ไปบองบงมาเลยเด้อค่ะหน้าพี่น้องถ้าเบิ่งผลงานเด้อค่ะเดี๋ยวพี่บัวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ อืม อืม ปังไปเด้อ แล้วพี่บัวกลับจากมากลับจากเมืองไทยพี่บัวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะทุกคน ผักคะน้าพี่บัว เขาท่าอยู่พี่น้องเอ้ย เขากะกลางคืน มื้ออื่นได้ว่างอีกมื้อฮื้อว่างอีก แห่งไก่สิได้กลับบ้านให้มีวันหยุดดุ ดีครับ อืมเผ็ดอยู่เด้อล่ะ จำน้อยเดียวจำกินผู้เดียว คุณที่รักไปอยู่ คุณที่รักไปเฮ็ดงาน อืม อืม พอดีกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยครกหนึ่ง ครกน้อยๆอืม ว่าบักใหญ่กับสามเทื่อก็เบิด พี่บัวสิแกะ ไปกินไปกินแทนแทนผลไม้ สุขภาพดีขนาด เรื่องนี้ค่ะทุกคน อืม ไว้อย่างสี่นาทีแล้วเพื่อนๆค่ะ อืมคลิปนี้แค่นี้เด้อค่ะอืมยาวเกินไปแล้วโอเคกับเพื่อนๆค่ะเจอกันคลิปใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณที่เขารับชมด้วยค่ะทุกคน